กลับมารับชมคนค้นโลกอีกเช่นเคยครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปดูเรื่องของการพบมัมมี่ลิ้นทองคำเพิ่มที่สุสานยุคโรมันทางตอนใต้ของอียิปต์ครับ ทีมนักโบราณคดีจากกระทรวงการท่องเที่ยวและโบราณวัตถุของอียิปต์แถลงว่าค้นพบมัมมี่ประหลาดซึ่งมีแผ่นรูปทองคำลิ้นอยู่ในปากเพิ่มอีก2ร่างที่เมืองโบราณออกซี่ริงคัสทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงไคโรการค้นพบครั้งนี้ทำให้จำนวนของมัมมี่อียิปต์ลิ้นทองคำในเมืองดังกล่าวเพิ่มขึ้นเป็นทั้งหมด 16 ร่างด้วยกัน หลังจากมีการค้นพบเป็นครั้งแรกที่เมืองอเล็กซานเดรียในปี 2021 และขุดพบเพิ่มเติมจำนวนมากที่เมืองออกซี่ริงคัสนับแต่นั้นเป็นต้นมา ดร.เอสเตอร์ ปอนส์ เมยาโด และดร.ไมเต มัสคอต ผู้อำนวยการร่วมของภารกิจการขุดค้นทางโบราณคดีที่เมืองออกซี่ริงคัสบอกว่าแผ่นทองคำที่ตีเป็นรูปลิ้นแล้วนำไปใส่ไว้ในปากของมัมมี่นั้นมีอายุเก่าแก่ราว 2,300 ปี ถือเป็นเครื่องรางที่ชาวอียิปต์โบราณประดิษฐ์ขึ้นเพื่อให้ผู้วายชนใช้งานเสมือนเป็นอวัยวะเทียมในชีวิตหลังความตาย ซึ่งลิ้นทองคำนี้จะช่วยให้สามารถพูดจากับเทพโอไซริสในปรโลกได้ ส่วนเหตุผลที่ชาวอียิปต์โบราณนำทองคำมาทำเป็นลิ้นเทียมให้กับคนตายนั้นเนื่องจากพวกเขามีความเชื่อว่าธาตุทองนั้นแท้จริงก็คือเนื้อของเทพเจ้าซึ่งมีความเหมาะสมในการนำมาประดิษฐ์เป็นลิ้นเทียมซึ่งจะเป็นอวัยวะที่ผู้ตายใช้สื่อสารกับทวยเทพได้ก่อนหน้านี้ผู้เชี่ยวชาญบางรายมองว่ามัมมี่ที่มีลิ้นทองคำอาจเป็นผู้มีความพิการหรือความผิดปกติทางการพูดจึงจำเป็นต้องมีลิ้นใหม่เพื่อใช้ในโลกหน้าแต่ปัจจุบันยังไม่มีการยืนยันความถูกต้องของแนวคิดนี้ในการขุดค้นครั้งล่าสุดทีมนักโบราณคดีพบมัมมี่ลิ้นทองคำทั้งสองร่างภายในสุสานใต้ดินยุคโรมันที่เรียกว่าไฮโปเกีย2แห่งโดยพบม้วนกระดาษพาไพรัสที่บันทึกข้อความภาษากรีกและตราประทับทำจากดินเหนียวด้วย สุสานใต้ดินขนาดใหญ่เหล่านี้ถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วโดยเป็นสุสานจากยุคราชวงศ์ทอเลมีซึ่งปกครองอียิปต์ในช่วง 304 ถึง 30 ปีก่อนคริสตกาล ภายในสุสานมีโลงหิน 9 โลงซึ่งสลักลวดลายรูปคนและสัตว์ตกแต่งอยู่โดยรอบในจำนวนนี้2โลงยังปิดสนิทปราศจากร่องรอยการถูกปล้นเอาของมีค่าจึงทำให้ลิ้นทองคำของมัมมี่ในโลงดังกล่าวยังคงหลงเหลืออยู่ร่างมัมมี่จากยุคที่อียิปต์อยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิโรมันนั้นจะถูกนำใส่กล่องรูปโครงร่างของคนซึ่งทำจากกระดาษและเส้นใยพืชรวมทั้งมีการวาดภาพเหมือนของผู้ตายลงบนกล่องด้วยสีสันสดใส ก่อนจะนำไปบรรจุในโลงหินด้วยในครั้งนี้ทีมนักโบราณคดียังค้นพบรูปปั้นดินเผาของเทพีไอซิส อโฟรไดทีซึ่งเป็นศิลปะที่ผสมผสานความเชื่อเรื่องทวยเทพของอียิปต์และกรีกโรมันเข้าด้วยกัน เนื่องจากรูปปั้นนี้แสดงทั้งลักษณะของไอซิส เทพีแห่งเวทมนต์คาถาและการเยียวยารักษาโรคของอียิปต์ รวมทั้งลักษณะของอโฟรไดทีหรือวีนัส เทพีแห่งความงามและความรักของวัฒนธรรมกรีกโรมันโบราณ ซึ่งถือเป็นการค้นพบรูปปั้นดังกล่าวครั้งแรกในภาคกลางของอียิปต์ ชื่อของเมืองโบราณออกซิริงคัส มีความหมายว่าปลาจมูกแหลมในภาษากรีก เป็นแหล่งขุดค้นทางโบราณคดีที่สำคัญ โดยก่อนหน้านี้มีการค้นพบแผ่นกระดาษออกซิริงคัส ซึ่งเป็นเอกสารโบราณที่เขียนลงกระดาษพาไพรัส ด้วยภาษากรีก ภาษาละติน และภาษาอื่นๆนับแสนชิ้น ตั้งแต่ยุค 300 ปีก่อนคริสตกาลมาจนถึงช่วงค.ศ. 700 ส่วนการค้นพบมัมมี่ลิ้นทองคำร่างแรกในช่วงต้นปี 2021 มีขึ้นที่วิหารทาโปไซริสแมกนาของเมืองอเล็กซานเดรีย ซึ่งนักโบราณคดีบางคนสันนิษฐานว่าอาจเป็นสถานที่ฝังพระศพพระนางคลีโอพัตราที่ 7 ฟาโรห์องค์สุดท้ายของอาณาจักรอียิปต์โบราณ ทีมนักโบราณคดีของอียิปต์และมหาวิทยาลัยซานโตโดมิงโกแห่งสาธารณรัฐโดมินิกัน ขุดพบมัมมี่ร่างหนึ่งซึ่งมีอายุเก่าแก่ราว 2,000 ปี โดยมัมมี่ดังกล่าวมีลิ้นที่ทำจากแผ่นทองคำอยู่ในปาก การค้นพบครั้งสำคัญนี้เกิดขึ้นที่วิหารทาโปไซริสแมกนาในเมืองอเล็กซานเดรียของอียิปต์ ซึ่งนักโบราณคดีบางกลุ่มเชื่อกันว่าวิหารแห่งนี้อาจเป็นสุสานที่ฝังร่างพระนางคลีโอพัตราที่ 7 ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในประวัติศาสตร์ มัมมี่ลิ้นทองคำร่างนี้อยู่ในช่องเก็บศพ ซึ่งเจาะเข้าไปในก้อนหินขนาดใหญ่ โดยขุดพบพร้อมกับมัมมี่อื่นๆอีก 15 ร่างที่มีสภาพไม่สมบูรณ์นัก ทีมนักโบราณคดีผู้ค้นพบคาดว่ามัมมี่เหล่านี้เคยมีชีวิตอยู่ในราชวงศ์ทอเลมี ซึ่งวัฒนธรรมกรีกโรมันได้เข้ามามีอิทธิพลอย่างสูงในอียิปต์ ซึ่งอาจมาจากยุคที่จักรวรรดิโรมันเริ่มเข้ามาปกครองอียิปต์อย่างเต็มตัว ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าการประดิษฐ์เครื่องรางขึ้นเป็นรูปลิ้นจากแผ่นทองคำแล้วนำเข้าไปไว้แทนที่อวัยวะจริงในช่องปากนั้นทำไปด้วยสาเหตุใดกันแน่ แต่อาจเป็นไปได้ว่าผู้ตายมีความพิการหรือความผิดปกติทางการพูด จึงจำเป็นต้องมีลิ้นใหม่เพื่อใช้พูดจากับเทพโอไซริส ผู้พิพากษาตัดสินวิญญาณของคนตายในปรโลก นอกจากมัมมี่ลิ้นทองคำแล้วยังพบมัมมี่เพศหญิงที่มีหน้ากากและกล่องบรรจุร่างที่ชั้นในของโลง โดยกล่องบรรจุร่างนี้ทำจากปูนปลาสเตอร์ ผ้าลินินและกาว ปั้นเป็นรูปทรงใบหน้าและลำตัวที่พอดีกับร่างผู้ตาย แล้วประดับตกแต่งด้วยทองคำเปลวเป็นรูปสัญลักษณ์ต่างๆ ซึ่งมีทั้งมงกุฎ เขาสัตว์ งูเห่า รวมทั้งสร้อยคอที่มีจี้รูปหัวนกเหยี่ยว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเทพฮอรัส ก่อนหน้านี้มีการค้นพบเหรียญเงินจำนวนมากที่วิหารทาโปไซริสแมกนาซึ่งเหรียญเหล่านี้สลักชื่อและภาพใบหน้าของพระนางคลีโอพัตราที่ 7 ฟาโรห์องค์สุดท้ายของอาณาจักรอียิปต์โบราณ อันนับเป็นหลักฐานบ่งชี้ว่ายังมีการใช้วิหารแห่งนี้บูชาเทพโอไซริสและเทพีไอซิสในสมัยที่พระนางครองอำนาจอยู่ทำให้น่าสงสัยว่าอาจจะเป็นสถานที่ฝังพระศพซึ่งปัจจุบันก็ยังค้นหาไม่พบ ราชวงศ์ทอเลมีเป็นชาวกรีกที่ปกครองอียิปต์ระหว่างช่วง 304 ถึง 30 ปีก่อนคริสตกาล โดยหลังจากพระนางคลีโอพัตราพ่ายแพ้ต่อกองทัพของจักรวรรดิออกัสตัสทำให้อียิปต์ตกไปอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรโรมันอย่างสมบูรณ์ในที่สุด นอกจากนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณธันวาคมปี 2021 ยังมีการพบมัมมี่อียิปต์ลิ้นทองคำเพิ่มอีก 3 ร่าง มีทั้งชายหญิงและเด็กอายุเก่าแก่ 2,500 ปี ทีมนักโบราณคดีจากกระทรวงการท่องเที่ยวและโบราณวัตถุของอียิปต์เผยถึงการค้นพบมัมมี่ที่มีแผ่นทองคำรูปลิ้นอยู่ในปากเพิ่มอีก 3 ร่างที่เมืองโบราณออกซิริงคัสทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงไคโร หลังจากเคยค้นพบเป็นครั้งแรกที่เมืองอเล็กซานเดรียมาแล้วเมื่อช่วงต้นปี 2021 มัมมี่ที่มีอวัยวะเทียมแปลกประหลาดดังกล่าวอยู่ในสุสานที่เป็นช่องฝังศพซึ่งตั้งอยู่ติดกัน ช่องหนึ่งบรรจุศพแม่และลูก โดยเด็กมีอายุราว 3 ขวบ มีร่องรอยการงัดและขโมยของมีค่าไปก่อนหน้านี้ ส่วนอีกช่องหนึ่งเป็นร่างของมัมมี่เพศชาย โดยช่องฝังศพนี้ยังปิดสนิทไม่มีร่องรอยถูกรื้อค้นมาก่อน คาดว่าเป็นสุสานจากยุคราชวงศ์ที่ 26 ของอียิปต์ มีอายุเก่าแก่ราว 2,500 ถึง 2,600 ปี นักโบราณคดียังไม่ทราบชื่อและตัวตนของมัมมี่ทั้ง 3 ร่างนี้ แต่คาดว่าพวกเขาได้รับลิ้นทองคำมาระหว่างพิธีทำศพ ในการค้นพบครั้งนั้นทีมนักโบราณคดียังเจอของมีค่าจำนวนมากในช่องฝังศพของมัมมี่เพศชาย ทั้งโถเก็บรักษาอวัยวะภายใน เครื่องรางรูปด้วงดำหรือแมลงสการับ ลูกปัดสีเขียวและตุ๊กตารูปคนขนาดเล็กทำจากเซรามิกเคลือบกว่า 400 ตัว ซึ่งชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าพวกมันจะกลายเป็นคนรับใช้และแรงงานทำการเกษตรให้กับผู้ตายในโลกหน้า ทั้งหมดคือเรื่องราวการพบมัมมี่ลิ้นทองคำที่สุสานยุคโรมันทางใต้ของอียิปต์ครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com ครับ